สวัสดีครับผมเล้ง The Barbarian 13 นะครับ Thaino Family นะครับผมก็วันนี้ก็จะมา ที่วัด นะครับ อาสมฤาษีนะครับ เนนนะครับ ที่ทางไปอยุธยานะครับผมอันนี้ก็จะเหมือน ศาลปู่พรหมเมธนะครับ ศาลปู่พรหมเมธ นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นปู่นะครับ ปู่นาคราชปู่เสือนะครับแล้วก็ อันนี้น่าจะปู่อะไรผมก็ไม่ทราบนะครับ ก็จะมี เดินมาตรงนี้ครับอันนี้เขาเรียกปลาควายธนูนะครับ ควายธนูนะครับเรามาดูกุมารน้อย อันนี้เป็นกุมารนะครับ อันนี้ กุมารทองเจ้าสัวเฮงนะครับ มากราบสักการะกันได้นะครับ เจ้าสัวเฮงรับทรัพย์นะครับ เจ้าสัวเฮงรับทรัพย์มาขอพรกันได้นะครับก็มาทางนี้อีกครับ ทางนี้ก็จะเป็น อาจจะไม่ได้เดินเข้าไปนะครับอาจจะเป็นศาลาบุญช่วยนะครับนะครับอาสม ฤาษีเนนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับเดินเข้ามาทางนี้ครับ เดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็น
เชิญค่ะท่านใดมาถึงถวายพานฟักทององค์ปู่ฤาษีพรหมเวทด้านบนแล้วนะคะยังไม่ได้ลงมาบูชามาน้ำแดงนะคะเพื่อถวายกับกุมารเจ้าสัวเฮงๆนะคะ
ปู่องค์ใหญ่นะครับ
เพื่อขอโชคขอลาภนะคะ
นะครับก็
ขออำนาจนะคะขอวาสนานะคะขอความมั่งมีนะคะ
นี่ครับ เนี่ย กำลังสร้างอยู่นะครับ
อยู่ด้านนี้เลยนะคะเชิญด้านนี้เลยค่ะเชิญค่ะ
ปู่พรหมเมธนะครับ
ท่านใดมาถึงอาสมฤาษีเณรแห่งนี้แล้วนะคะให้ท่านเดินขึ้นด้านบนนะคะเดินขึ้นด้านบนค่ะ
กำลังสร้างอยู่ นะครับ เนี่ยครับกำลังสร้างมี หน้าสองตนนะครับ
เพื่อไปบูชาพานฟักทองนะคะเพื่อถวายองค์ปู่ฤาษีพรหมเมธนะคะ
มีหน้าอยู่สองตนนะครับ
เพื่อเสริมบารมีนะคะเสริมราศีนะคะเสริมอำนาจนะคะเสริมวาสนานะคะเสริมความมั่งมีนะคะ
ด้านนี้ก็เป็น นะครับ พญาไกรสอนราชสีห์นะครับด้านนี้
อยู่ด้านบนก่อนเลยนะคะเชิญด้านบนก่อนเลยค่ะเชิญค่ะ
พญาไกรสอนราชสีห์ ทางนี้ก็เป็น พญาศรีนาคราชนะครับ ถ้าเราจำไม่ผิดนะครับ พญาศรีหานาถ นะครับราชสีห์นะครับ
เดินเข้าไป
พระศรีหานาถราชสีห์นะครับ ก็ ทางเข้า ก็จะเป็นเนี่ย ปู่ฤาษีนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ ทั้งสองด้าน
เดี๋ยวช่วย
ด้านนี้ก็น่าจะเป็น เนี่ยครับ ดูอันนี้ครับ อันนี้น่าจะเป็น
โอ
ผมไม่เรียกว่าผมไม่รู้ว่าเรียกว่าทศกัณฐ์หรือเปล่านะครับก็อาจจะมีเสียงหลายเสียงนะครับอาจจะพูดอะไรผิดใครทราบก็ช่วยบอกมาได้นะครับ
้
อันนี้ครับ องค์ใหญ่ครับปู่พรหมเมธองค์ใหญ่นะครับองค์สีทองสวยงามนะครับ ก็เข้ามาก็จะมีสวนด้านขวา ด้านซ้ายนะครับจะเป็นสวน ไว้นั่งนะครับ ก็ คร่าวๆแต่เพียงเท่านี้นะครับใครสนใจอะไรไงก็ หรือว่ารู้เกี่ยวกับทางด้านนี้ ก็ทักเข้ามาคุยกันได้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับไปก่อนครับเล้งเดอะบาร์บาเรียนคนป่ามีปืน13ครับสวัสดีครับ